คุณรู้ไหมว่า คนจำนวนมากไม่ได้ล้มเหลวเพราะไม่มีเงิน แต่ล้มเหลวเพราะไม่เข้าใจวิธีใช้เงิน คนมากมายเหนื่อยแทบตายเพื่อแลกเงิน แต่สุดท้ายกลับไม่รู้เลยว่าตัวเองวิ่งไปเพื่ออะไร การทำงานหนักไม่ใช่คำตอบ ถ้าคุณไม่รู้จักทิศทางที่ถูกต้อง เหมือนคุณวิ่งบนลู่วิ่งที่ไม่เคยพาคุณไปไหนไกล นี่คือความจริงที่เจ็บปวด แต่ก็เป็นความจริงที่ถ้าเรายอมรับ เราจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อย่างถูกต้อง สิ่งที่คุณจะได้ฟังใน อี พี นี้ไม่ใช่การบ่นถึงปัญหาเก่า ไม่ใช่การตอกย้ำว่าคุณผิดพลาดอย่างไร แต่คือ ห้า รหัสลับการเงิน ที่จะเป็นเหมือนกุญแจไขประตูสู่ชีวิตใหม่ เราจะไม่เสียเวลาอยู่กับความกลัว ความผิดพลาด หรือหนี้สินที่ทวงชีวิตเราอีกต่อไป แต่เราจะโฟกัสที่ทางออกและวิธีแก้ที่ใครก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเริ่มจากศูนย์หรือเริ่มจากติดลบ ก็สามารถใช้ได้ ผมอยากบอกคุณตรงนี้ว่า การเงินไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันคือเรื่องของระบบ เรื่องของวิธีคิด และเรื่องของการตัดสินใจซ้ำๆในแต่ละวัน ถ้าคุณปรับมุมมองและสร้างนิสัยใหม่ได้ คุณจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าตอนนี้คุณอยู่จุดไหน คุณสามารถเปลี่ยนได้เสมอ และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้จากวันนี้ เราจะคุยกันถึง ห้า รหัสลับ ที่จะทำให้คุณมองเงินแบบใหม่ ใช้เงินแบบใหม่ และสร้างชีวิตแบบใหม่ รหัสลับที่คนรวยเข้าใจมาตลอด แต่คนส่วนใหญ่มองข้าม รหัสลับที่จะเปลี่ยนจากการเป็นทาสเงิน ไปเป็นเจ้านายเงิน เปลี่ยนจากความเหนื่อยล้าไร้ทิศทาง ไปเป็นการเดินทางที่มั่นคงและมีอิสรภาพ ดังนั้น ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ ผมอยากให้คุณตั้งใจ เพราะสิ่งที่จะได้ยินต่อไปนี้ อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในชีวิตทางการเงินของคุณเลยก็ว่าได้ นี่คือเวลาที่คุณจะเลิกหนี เลิกหลงทาง และเริ่มต้นใหม่ด้วย รหัสลับการเงินที่แท้จริง
รหัสลับที่หนึ่งเงินคือกระจกสะท้อนตัวตน เงินไม่ใช่เพียงแค่ธนบัตรหรือเหรียญที่เราถืออยู่ในมือ แต่มันคือกระจกที่สะท้อนให้เห็นว่าตัวตนของเราจริงๆเป็นอย่างไร วิธีที่คุณหาเงิน วิธีที่คุณเก็บเงิน วิธีที่คุณใช้เงิน มันเล่าเรื่องชีวิตคุณได้ชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดที่คุณพูดกับใครเสียอีก ลองคิดดูให้ดี เวลาคุณได้เงินเดือนมา คุณทำอะไรเป็นอย่างแรก บางคนรีบใช้ซื้อของที่อยากได้ทันที บางคนกันเงินไปจ่ายหนี้ บางคนกันเงินไว้ลงทุน หรือบางคนกันไว้เพื่อออมสำหรับอนาคต พฤติกรรมเหล่านี้สะท้อนชัดเจนว่า คุณให้คุณค่าอะไรในชีวิต คุณมีระบบระเบียบในใจอย่างไร และคุณกำลังสร้างอนาคตแบบไหน เพราะเงินคือผลลัพธ์การตัดสินใจซ้ำๆทุกวัน ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ไม่เคยยอมรับความจริงข้อนี้ หลายคนโทษเศรษฐกิจ โทษรัฐบาล โทษเจ้านาย โทษโชคชะตา แต่ไม่เคยถามตัวเองว่าที่เรามีเงินไม่พอ เกิดจากวิธีคิดและวิธีใช้ชีวิตของเราเองหรือเปล่า เงินเป็นเพียงเครื่องมือ ถ้าใช้ถูก มันก็พาเราไปข้างหน้า ถ้าใช้ผิด มันก็ถ่วงเราไว้กับที่ แต่ความจริงคือไม่มีใครหนีพ้นการสะท้อนของมันได้เลย แล้ววิธีแก้คืออะไร วิธีแก้คือคุณต้องกล้ามองกระจกนี้อย่างตรงไปตรงมา ลองย้อนดูย้อนหลังไปสัก หก เดือน หรือ หนึ่ง ปี ดูวิธีใช้เงินของตัวเองอย่างละเอียด คุณจะเห็นรูปแบบชัดเจนเช่น คุณใช้จ่ายกับของที่ไม่จำเป็นมากเกินไป คุณไม่เคยกันเงินเก็บก่อนใช้ หรือคุณไม่เคยลงทุนอะไรเลย และหวังจะมีอนาคตมั่นคง เมื่อคุณเห็นความจริงที่สะท้อนออกมา คุณถึงจะเริ่มเปลี่ยนได้ เพราะการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่การยอมรับ เมื่อยอมรับแล้ว ขั้นต่อไปคือการสร้างนิสัยใหม่ นี่คือหัวใจสำคัญ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนนิสัย คุณจะวนอยู่กับที่ตลอดไป วิธีง่ายๆที่ได้ผลคือการใช้กฎ ห้าสิบทับสามสิบทับยี่สิบ ใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น ใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความสุข และเก็บออมลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทันทีตั้งแต่ได้เงินมา นี่ไม่ใช่สูตรมหัศจรรย์ แต่เป็นกรอบคิดที่ฝึกให้คุณมีระเบียบ และฝึกใจให้รู้จักพอ อีกวิธีคือกดจ่ายตัวเองก่อนทุกครั้งที่ได้เงินมา แทนที่จะรอเหลือแล้วค่อยเก็บ ให้กันเงินออมไว้ก่อนทันทีอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ สิ่งเล็กๆ แบบนี้สะท้อนว่า คุณกำลังเคารพอนาคตของตัวเอง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ลองดูตัวอย่างจริง คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกหลายคนเริ่มต้นจากศูนย์ แต่สิ่งที่ต่างคือวิธีคิดเรื่องเงิน วอร์เรน บัฟเฟตต์เริ่มลงทุนตั้งแต่เป็นวัยรุ่น ไม่ใช่เพราะเขารวย แต่เพราะเขามีวินัยที่จะกันเงินเล็กน้อยมาลงทุน เขามองเงินเป็นเพื่อน ไม่ใช่ศัตรู เขารู้ว่าทุกดอลลาร์ที่เขาเก็บคือทหารที่จะออกไปทำงานแทนเขาในอนาคต หรือคนไทยธรรมดาหลายคนที่สามารถเก็บเงินจากรายได้ไม่มาก แต่เพราะพวกเขามีระบบที่ชัดเจน พวกเขาสามารถปลดหนี้และสร้างชีวิตใหม่ได้ สิ่งเหล่านี้บอกเราว่าไม่ใช่จำนวนเงินที่คุณเริ่มต้น แต่คือการสะท้อนตัวตนผ่านนิสัยการเงินของคุณ ในเชิงปรัชญา ถ้าคุณอยากรู้จักใครสักคน ไม่ต้องฟังคำพูดของเขา แค่ดูว่าเขาใช้เงินอย่างไร เพราะเงินคือการตัดสินใจที่จับต้องได้ที่สุด และในเชิงธรรมะ เงินสะท้อนความอยากและความพอใจของเรา ถ้าเราใช้เงินเพื่อตอบสนองความอยากไม่รู้จัก เราจะไม่มีวันพอ แต่ถ้าเราใช้เงินด้วยสติและเมตตา เราจะสร้างคุณค่าทั้งตัวเองและคนรอบข้าง ดังนั้น รหัสลับแรกนี้คือ คุณต้องยอมรับว่าเงินคือกระจกสะท้อนตัวตน และกล้ามองที่ภาพสะท้อนนั้น ถ้าวันนี้คุณเห็นภาพที่ไม่ชอบ เช่นภาพของหนี้สิน ความไม่มีวินัย ความกลัว จงใช้โอกาสนี้ในการเปลี่ยน ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่ออนาคตของคุณเอง เมื่อคุณเปลี่ยนนิสัย เงินก็จะสะท้อนสิ่งใหม่กลับมา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง
รหัสลับที่สอง หนี้คือครู ไม่ใช่ศัตรู เวลาพูดถึงคำว่าหนี้ คนส่วนใหญ่จะรู้สึกกลัว เหมือนมันเป็นปีศาจที่คอยตามหลอกหลอนทำให้เรานอนไม่หลับ ทำให้เราต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อชดใช้ หลายคนใช้ชีวิตเหมือนนักโทษที่ถูกจองจำอยู่ในคุกที่มองไม่เห็น แต่แท้จริงแล้ว หนี้ไม่ใช่ศัตรู นี่คือครูที่คอยสอนเราเรื่องวินัย ความรับผิดชอบ และการตัดสินใจในชีวิต ถ้าเรามองหนี้ถูก มันจะกลายเป็นหนึ่งในบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เงินเคยสอนเรา ก่อนอื่นต้องยอมรับความจริงว่าหนี้มีอยู่สองประเภท หนี้ที่ดี และหนี้ที่ไม่ดี หนี้ที่ดีคือหนี้ที่สร้างสินทรัพย์ หนี้ที่ทำให้เราเติบโต เช่น กู้เพื่อการศึกษา กู้เพื่อทำธุรกิจที่มีศักยภาพ กู้เพื่อซื้อบ้านที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคต หนี้เหล่านี้ถ้าเราบริหารจัดการดี มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราก้าวหน้าได้เร็วขึ้น แต่หนี้ที่ไม่ดีคือหนี้ที่สร้างภาระและกินชีวิตเรา เช่น หนี้บัตรเครดิตที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หนี้สินเชื่อที่กู้มาเพื่อซื้อของหรู หนี้ที่เกิดจากความอยากที่เกินจำเป็น หนี้แบบนี้ไม่ได้ช่วยสร้างอนาคต แต่กำลังขโมยอนาคตไปจากเรา ปัญหาของหลายคนคือไม่เคยแยกแยะหนี้ทั้งสองแบบออกจากกัน มองว่าหนี้ทั้งหมดคือสิ่งเลวร้าย จึงพยายามหนี แทนที่จะเรียนรู้จากมัน วิธีแก้คือเริ่มมองหนี้เป็นบทเรียน ลองจดรายการหนี้ที่คุณมีทั้งหมด แยกว่าอันไหนคือหนี้ดี อันไหนคือหนี้ไม่ดี จากนั้นให้คุณถามตัวเองว่าหนี้แต่ละก้อนสอนอะไรฉัน หนี้เพื่อการศึกษาสอนเรื่องการลงทุนในตัวเอง หนี้บัตรเครดิตที่ก่อปัญหาสอนเรื่องการควบคุมความอยาก หนี้ธุรกิจที่ยังไม่มีกำไร สอนเรื่องการวางแผนและการจัดการความเสี่ยง จากนั้นเมื่อคุณเห็นชัดแล้วว่าหนี้คือครู คุณจะเริ่มใช้มันเป็นเครื่องมือแก้ปัญหาได้ วิธีหนึ่งที่ได้ผลคือการใช้กลยุทธ์ Snowball Method หรือการจัดการหนี้แบบก้อนหิมะ โดยเริ่มปิดหนี้เล็กที่สุดก่อน เพื่อสร้างความรู้สึกสำเร็จ เมื่อหนี้เล็กหมดแล้ว ก็เอาเงินที่เคยจ่ายตรงนั้นมาโปะหนี้ก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ วิธีนี้ไม่ได้แค่ล้างหนี้ แต่ยังสอนใจเราว่า ทุกครั้งที่เราลงมือ เรากำลังขยับเข้าใกล้อิสรภาพมากขึ้น หรือถ้าใครต้องการจบหนี้ดอกเบี้ยแพงที่สุดก่อน ก็เลือกวิธี Avalanche Method โฟกัสที่หนี้ที่กินดอกเบี้ยเราเยอะที่สุด การชำระหนี้แบบนี้คือการฝึกวินัย ฝึกการวางลำดับความสำคัญ และนี่คือบทเรียนล้ำค่าที่หนี้กำลังสอน เรามาดูตัวอย่างจริง หลายคนที่กลายเป็นมหาเศรษฐีในวันนี้เคยผ่านการเป็นหนี้มหาศาลมาก่อน
โรเบิร์ต คิโยซากิ เจ้าของหนังสือพ่อรวยสอนลูก เคยล้มละลาย ธุรกิจล้มเหลว และมีหนี้มากมาย แต่เขาเรียนรู้จากมันและเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงิน จากการทำงานเพื่อเงิน เป็นการให้เงินทำงานเพื่อเขา หรือแม้แต่คนใกล้ตัวในชีวิตจริง คนธรรมดาที่เคยจมอยู่กับหนี้บัตรเครดิต แต่วันหนึ่งตัดสินใจเปลี่ยน พวกเขาหยุดโทษโชคชะตา และหันมาเรียนรู้การจัดการหนี้ วางแผนใหม่ ใช้เวลาไม่กี่ปีก็สามารถปลดหนี้ และวันนี้มีชีวิตที่มั่นคงกว่าเดิม สิ่งที่ต่างออกไปคือเขามองหนี้เป็นครูไม่ใช่ศัตรู ในเชิงปรัชญา นี่คือการสะท้อนว่าเรายังมีอะไรบางอย่างที่ต้องเรียนรู้ และในเชิงธรรมะ นี่คือผลการตัดสินใจในอดีต พระพุทธเจ้าสอนเรื่องเหตุและผล ทุกหนี้ที่เกิดขึ้นวันนี้ ไม่ใช่เพราะโชคร้าย แต่เพราะการกระทำและการเลือกของเราเมื่อวานนี้ ดังนั้น ทางออกไม่ใช่การหนี แต่คือการเผชิญและเรียนรู้ ใช้หนี้นี้เป็นบทเรียนที่เปลี่ยนอนาคตของคุณได้ เมื่อคุณเริ่มเห็นหนี้เป็นครู คุณจะไม่กลัวมันอีกต่อไป คุณจะใช้มันเป็นแรงผลักดันในการสร้างวินัย คุณจะขอบคุณมันที่ทำให้คุณตาสว่าง และคุณจะเริ่มต้นใหม่ด้วยทักษะและภูมิปัญญาที่แข็งแกร่งกว่าเดิม
รหัสลับที่ สาม ใช้เงินซื้อเวลาไม่ใช่ซื้อภาพลักษณ์ คุณรู้หรือไม่ว่าหนึ่งในความผิดพลาดใหญ่ที่สุดของพวกคนส่วนใหญ่ คือการใช้เงินไปซื้อสิ่งที่หมดค่าเร็วที่สุด นั่นก็คือภาพลักษณ์ทางสังคม เราอยากให้คนอื่นมองว่าเราดูดี เราอยากได้การยอมรับ เราอยากให้ใครบางคนอิจฉาเรา และทั้งหมดนี้ทำให้เรายอมจ่ายเงินไปกับสิ่งที่ไม่เคยสร้างคุณค่าจริง ๆ โทรศัพท์รุ่นใหม่ที่ราคาแพง แต่ใช้ไม่ต่างจากรุ่นเก่า กระเป๋า เสื้อผ้า นาฬิกา รถหรู ที่สุดท้ายก็กลายเป็นภาระมากกว่าความสุข เรากำลังใช้เงินซื้อสิ่งที่คนอื่นมองแค่ไม่กี่วินาที แล้วเรากลับต้องผ่อนมันเป็นปีๆ โดยที่เวลาชีวิตของเราถูกแลกไปโดยไม่รู้ตัว ปัญหาคือเราไม่เคยคิดว่าทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายออกไปนั้น แท้จริงแล้วมันคือเวลาที่เราต้องเอาชีวิตไปแลกมา คุณทำงานหนึ่งเดือนเพื่อซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ แปลว่าคุณกำลังเอาเวลา เจ็ดร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ไปแลกกับเครื่องมือที่ให้ความสุขคุณเพียงไม่กี่วัน และนี่คือการซื้อขายที่ไม่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต ถ้าคุณมองเงินเป็นเวลา คุณจะเริ่มเลือกอย่างมีสติ คุณจะถามตัวเองเสมอว่า สิ่งที่ฉันกำลังจะซื้อ คุ้มค่ากับเวลาชีวิตที่ต้องแลกไปหรือไม่ สิ่งนี้จะช่วยให้ฉันมีอิสระมากขึ้นไหม ถ้าใช่ก็จ่ายไปเลย แต่ถ้าไม่ใช่ แม้มันจะทำให้คุณดูดีในสายตาคนอื่น ก็อย่าลืมว่าคนเหล่านั้นไม่ได้มาใช้ชีวิตแทนคุณ จงเลือกใช้เงินเพื่อซื้อเวลาที่มีคุณค่า เวลาที่จะอยู่กับคนที่คุณรัก เวลาที่จะทำงานที่คุณหลงไหล เวลาที่จะเรียนรู้และเติบโต เวลาที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เพราะสุดท้ายแล้ว เวลาไม่เคยโกหก มันจะบอกเราว่าเราใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าหรือเปล่า
รหัสลับที่ สี่ ความพอดีเท่ากับความมั่งคั่งที่แท้จริง หนึ่งในกับดักที่ใหญ่ที่สุดของโลกยุคปัจจุบันคือความคิดว่า ถ้ามีมากกว่านี้ ฉันจะมีความสุข มันคือมายาที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็ก ผ่านโฆษณา ผ่านสังคม ผ่านคำพูดของคนรอบตัว เราถูกสอนให้ไล่ตามความมากขึ้นตลอดเวลา มากขึ้นในรายได้ มากขึ้นในทรัพย์สิน มากขึ้นในชื่อเสียง แต่ไม่ค่อยมีใครบอกว่า พอแค่ไหนถึงจะพอ คนจำนวนมากจึงวิ่งอย่างไม่หยุดหย่อน โดยไม่รู้เลยว่ากำลังวิ่งไปสู่เส้นชัยที่ไม่มีจริง และสุดท้ายก็หมดแรง หมดไฟ โดยไม่เคยได้สัมผัสความสุขที่แท้จริง ปัญหาที่แท้จริงคือ เราสับสนระหว่างความอยากกับความจำเป็น ความอยากไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อคุณได้บ้านหลังเล็ก คุณก็อยากได้บ้านหลังใหญ่กว่า เมื่อคุณได้รถหนึ่งคัน คุณก็อยากได้สองคัน เมื่อคุณมีเงินเก็บหนึ่งล้าน คุณก็อยากได้สิบล้าน และเมื่อคุณได้สิบล้าน คุณก็อยากได้ร้อยล้าน ความอยากไม่เคยหยุดนิ่ง เหมือนเปลวไฟที่ไม่มีวันดับ แต่ความจำเป็นจริง ๆ ของเรานั้นน้อยมาก แค่มีบ้านให้อยู่ มีอาหารให้กิน มีคนที่เรารัก และมีสุขภาพที่ดี เพียงเท่านี้ก็พอให้ชีวิตมีคุณค่าแล้ว วิธีแก้ปัญหาคือ เราต้องฝึกใจให้เข้าใจคำว่าพอดี เพราะความพอดีคือรหัสลับของความมั่งคั่งที่แท้จริง มั่งคั่งไม่ได้หมายถึงการมีมากที่สุด แต่มันหมายถึงการมีในระดับที่คุณจัดการได้ รู้สึกสบายใจ และยังเหลือแบ่งปันให้ผู้อื่นได้ด้วย ถ้าคุณมีเงินร้อยล้าน แต่ใจคุณไม่เคยพอ คุณก็ยังรู้สึกจน แต่ถ้าคุณมีเงินหนึ่งล้าน และใช้มันอย่างมีปัญญา คุณก็มีชีวิตที่มั่งคั่งกว่าคนที่มีเงินสิบล้านเสียอีก ลองเริ่มจากการวางระบบการใช้ชีวิตใหม่ แทนที่จะถามตัวเองว่า ฉันจะหาเงินมากขึ้นได้อย่างไร ให้เริ่มถามว่า ฉันจะทำอย่างไรให้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ โดยไม่ต้องใช้เงินเกินจำเป็น คุณอาจพบว่าความสุขของคุณไม่ได้มาจากสิ่งของราคาแพง แต่มาจากประสบการณ์เล็กๆ เช่น การนั่งกินข้าวกับครอบครัว การได้ออกไปเดินเล่นในสวน การได้อ่านหนังสือที่ชอบ การได้ใช้เวลากับตัวเอง สิ่งเหล่านี้คือความสุขที่แท้จริงที่เงินซื้อไม่ได้ และนั่นคือความมั่งคั่งในเชิงลึกที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนคือ หลายประเทศในแถบสแกนดิเนเวีย คนที่นั่นไม่ได้ร่ำรวยเกินมนุษย์ แต่พวกเขามีระบบที่ทำให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการกระจายทรัพยากรอย่างพอดี พวกเขาให้คุณค่ากับเวลามากกว่าเงิน พวกเขาเชื่อว่าการได้ใช้เวลาทำในสิ่งที่รัก ได้อยู่กับครอบครัว และได้มีสมดุลในชีวิตคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ผลลัพธ์คือประเทศเหล่านี้ติดอันดับประเทศที่มีความสุขมากที่สุดในโลก ในเชิงธรรมะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องทางสายกลาง ไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง ไม่ฟุ่มเฟือยเกินไป ไม่ตระหนี่เกินไป การเข้าใจและใช้ชีวิตแบบพอดีคือการสร้างความมั่นคงทั้งในทางโลกและทางธรรม เพราะเมื่อใจเราพอ ใจเราก็สงบ และเมื่อใจสงบ ความสุขก็เกิดขึ้นอย่างแท้จริง
ดังนั้น รหัสลับข้อนี้คือ การรู้จักพอดี ถ้าคุณใช้ชีวิตโดยไม่เคยถามว่าแค่ไหนถึงจะพอ คุณจะวิ่งอย่างไร้จุดหมายไปตลอดชีวิต แต่ถ้าคุณรู้จักหยุด รู้จักเลือก รู้จักจัดสมดุล คุณจะค้นพบความมั่งคั่งที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่แค่จำนวนเงินในบัญชี แต่คือความสงบในใจและความสุขที่ไม่ขึ้นกับตัวเลขใด ๆ
รหัสลับที่ ห้า สร้างรายได้จากคุณค่า ไม่ใช่จากแรงงานล้วนๆ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยถูกสอนคือ รายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนจริง ๆ ไม่ได้มาจากการแลกแรงงานเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากคุณค่าที่เราสร้างขึ้นมาในโลกนี้ คนจำนวนมหาศาลทำงานหนักทั้งชีวิต แต่ไม่เคยก้าวไปสู่ความมั่งคั่ง เพราะพวกเขาใช้เวลาทั้งหมดแลกกับเงินเดือน เมื่อหยุดทำงาน รายได้ก็หยุดทันที ในขณะที่คนที่เข้าใจรหัสลับนี้ จะสร้างระบบ รายได้หรือสินทรัพย์ที่ทำงานแทนพวกเขาไปตลอด ปัญหาคือสังคมมักปลูกฝังให้เราเชื่อว่าทำงานหนักคือคำตอบ แต่ความจริงแล้วคุณค่าไม่เกี่ยวกับชั่วโมงงาน แต่เกี่ยวกับผลลัพธ์และประโยชน์ที่คุณสร้างได้ ถ้าคุณสร้างสิ่งที่ช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่น สร้างสินค้าที่เปลี่ยนชีวิต หรือสร้างเนื้อหาที่ให้แรงบันดาลใจ รายได้จะวิ่งเข้ามาเองโดยไม่ต้องบังคับ วิธีแก้คือ เลิกมองตัวเองเป็นแค่แรงงาน และเริ่มมองว่าตัวเองคือผู้สร้างคุณค่า ลองถามตัวเองว่า ฉันมีความรู้ ความสามารถ หรือประสบการณ์อะไรที่คนอื่นต้องการ ฉันจะเปลี่ยนสิ่งนั้นให้เป็นรายได้รูปแบบใดได้บ้าง มันอาจเป็นธุรกิจเล็กๆ ออนไลน์ การสร้างเนื้อหาในโลกดิจิตัล การเขียนหนังสือ การทำคอร์ส หรือแม้แต่การลงทุนในทรัพย์สินที่สร้างผลตอบแทน คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มใหญ่ แต่คุณต้องเริ่มที่คุณค่า ตัวอย่างจริงคือโอปราห์วินฟรี เธอไม่ได้รวยเพราะชั่วโมงงาน แต่รวยเพราะคุณค่าที่เธอมอบผ่านการสื่อสาร เรื่องราวและแรงบันดาลใจที่เธอสร้างขึ้น หรือในโลกดิจิตัล เราเห็นคนธรรมดาที่ใช้ความรู้เฉพาะด้าน เช่น การทำอาหาร การสอนภาษา การสอนออกกำลังกาย กลายเป็นแหล่งรายได้ถาวร เพราะพวกเขาเปลี่ยนความรู้เป็นสินทรัพย์ที่คนอื่นเข้าถึงได้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ในเชิงปรัชญา การสร้างรายได้จากคุณค่า คือการคืนพลังอำนาจให้กับตัวเอง คุณไม่ได้เป็นทาสของเวลาอีกต่อไป แต่คุณกำลังสร้างสิ่งที่มีความหมาย ซึ่งจะอยู่ต่อแม้คุณหยุดทำงาน และในเชิงธรรมะ การสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น คือการทำบุญในรูปแบบหนึ่ง ยิ่งคุณให้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งได้รับมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้น รหัสลับข้อนี้บอกเราว่า ถ้าคุณอยากมั่งคั่งจริง คุณต้องเริ่มจากการสร้างคุณค่า หาให้เจอว่า คุณทำอะไรได้ดี แล้วมันช่วยใครได้บ้าง แล้วลงมือสร้างสิ่งนั้นขึ้นมา เพราะสุดท้ายแล้ว โลกไม่ได้จ่ายเงินให้กับแรงงานที่คุณใส่ลงไป แต่โลกจ่ายเงินให้กับคุณค่าที่คุณสร้างขึ้นมา
มาถึงช่วงท้ายการปิดท้าย เงินไม่เคยเป็นเพียงตัวเลข แต่มันคือกระจกที่สะท้อนตัวตน ครูที่สอนผ่านหนี้ เครื่องมือซื้อเวลาที่แท้จริง บทเรียนของความพอดี และสุดท้ายคือเครื่องพิสูจน์ว่าคุณได้สร้างคุณค่าอะไรไว้บนโลกนี้ รหัสลับทั้ง ห้า ข้อที่เราได้พูดถึง ไม่ใช่สูตรสำเร็จ แต่คือกรอบความคิดที่จะเปลี่ยนเส้นทางการเงิน และเส้นทางชีวิตของคุณ ถ้าวันนี้คุณกำลังท้อแท้กับหนี้สิน อย่าหนีแต่ให้เรียนรู้ ถ้าวันนี้คุณกำลังเหนื่อยกับการทำงาน อย่ามัวแต่ไล่ตามภาพลักษณ์ แต่ให้ถามว่ามันซื้อเวลาให้คุณจริงไหม ถ้าวันนี้คุณยังไม่เคยถามตัวเองว่า อะไรคือพอดี จงถาม เพราะความพอดีเท่านั้นที่จะทำให้คุณมั่งคั่งอย่างแท้จริง และถ้าวันนี้คุณยังใช้ชีวิตแค่แลกแรงงานกับเงินเดือน จงเริ่มสร้างคุณค่า เพราะนั่นคือกุญแจที่แท้จริงของอิสรภาพทางการเงิน สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าเงินไม่ใช่เป้าหมาย แต่คือเครื่องมือ เป้าหมายแท้จริงคือชีวิตที่คุณเลือกใช้ได้อย่างมีความหมาย และถ้าคุณเข้าใจรหัสลับทั้ง ห้า ข้อนี้ คุณจะไม่ใช่แค่คนที่หาเงินได้ แต่คุณจะเป็นคนที่ใช้เงินเป็น และเมื่อคุณใช้เงินเป็น คุณจะได้ทั้งอิสรภาพ ความสุข และความสงบในใจ ปิดท้ายแบบตรงไปตรงมา ถ้าสิ่งที่คุณฟังในวันนี้กระทบใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องอิสระทางปัญญา แล้วเราจะเดินปัญญาไปด้วยกัน สวัสดีครับ